สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมอยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะครับ มาดูเครื่องมือแรกกันเลยนะครับ ก็คือประกันชีวิตนะครับ ใครที่อยากจะซื้อประกันชีวิตเป็นเครื่องมือจัดการการเงินการลงทุน ก็ลองดูคลิปนี้นะครับ เผื่อจะเป็นความรู้ไอเดีย แล้วก็ในการจัดการ การเงินการลงทุนของเราก็ได้นะครับ มาดูกันเลยนะฮะ ประกันชีวิตมีทั้งหมด ห้า แบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ เป็นแบบ ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา ก็คือจ่ายเบี้ยไปนะครับ เราทำสัญญาตกลงกับบริษัทก็คืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลา สาม ปี ห้า ปี จ่ายไปแล้วเกิดเหตุในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ย ผู้ที่รับผลประโยชน์ก็จะได้รับเงินก้อนนั้นไปนะครับ อันเนี้ยมาดีไซน์สำหรับคนที่มีความเสี่ยงในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้นะครับ เช่นอยากจะ ทำในช่วงที่ลูกเรายังเล็กอยู่ หรือว่าทำที่ช่วงเวลาเวลาที่เราเองคนเดียวในบ้านที่เราหาเงินนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็สามารถคุ้มครองความเสี่ยงของเราได้ ถ้าเราจากไปก็ยังมีเงินสำหรับให้คนข้างหลังที่จะตั้งหลักได้นะครับ แน่นอนนะครับ ไม่ตายดีที่สุดนะครับ แบบที่สองมาดูกันเลยนะครับ แบบที่สองก็คือประกันชีวิตแบบ whole life หรือว่าประกันชีวิตแบบ ตลอดชีวิตของเรา ก็คือเราอาจจะเคยได้ยินนะฮะ จ่าย ยี่สิบ คุ้มครองไปถึง แปดสิบห้า นะครับ ก็ก็จ่ายในช่วงระยะเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ จ่าย ยี่สิบ ปีเท่านั้น แต่ว่าเงินมันจะคุ้มครองไปถึง สัญญาของเรานะครับ ถ้าเราอึดนะครับ ถ้าเรา อยู่ถึง แปดสิบห้า แน่นอนครับ เราจะเป็นคนถือเงินก้อนนั้นนะครับ ได้รับเงินคืน ทุนประกันของเราที่เราทำไว้ บวกกับเงินผลประโยชน์ที่บริษัทจะให้ บางแผนมีเงินปันผลด้วยก็ลองศึกษาดีๆนะครับ มาดูข้อที่สามนะครับ แบบที่สามก็คือแบบสะสมทรัพย์นะครับ สะสมทรัพย์คืออะไรนะครับ ก็ชื่อมันก็บอกแล้วนะฮะว่าสะสมทรัพย์ ระยะเวลามันจะน้อยกว่า มันจะสั้นกว่าแบบที่สองนะครับ ก็คือมีบางแผนนะครับ เป็นแบบ ยี่สิบทับยี่สิบ ก็คือจ่าย ยี่สิบ ปี หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะครบครบสัญญาเราจะได้รับเงินคืนนะครับ ไม่เหมือนกับแบบแรกนะครับ แบบสองกับแบบสามเนี่ยจะได้รับเงินคืนนะครับ ข้อดีของมันจริงๆเนี่ยระยะเวลามันสั้น มันดีกว่าที่เราจะเอาเงินของเราไปฝากแบงก์ มันสามารถทำให้เรามีวินัยในการ เก็บออมเงินได้นะครับ ไม่สามารถเอาเงินคืนมาได้ มาใช้จ่ายได้ เราสามารถกำหนดค่าใช้จ่ายของเราในแต่ละปีได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ข้อที่สามก็จบไปแล้ว ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ก็คือประกันชีวิตแบบบำนาญนะครับ ก็คือหรือชีวิตหลังเกษียณนะนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากจะดีไซน์ให้มีเงินหลังเกษียณเอาไว้ใช้นะครับ แน่นอนนะครับ ไม่ต้องพะวงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเงินที่เราเก็บมาเนี่ยจะหายไปนะครับ ก็ แทนที่เราจะใช้จ่าย หรือว่าเอาไปลงทุนประเภทอื่นๆเราเอาแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาทำเป็นประกันเกษียณก็เป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับก็สามารถดีไซน์ได้ว่าการเงินในอนาคตของเราจะเป็นแบบไหนนะครับต่อมา สุดท้ายเป็นแบบ Unit Link นะฮะหรือเป็นประกันควบการลงทุนนะครับสมัยก่อนมันจะมี Universal Life นะครับอันเนี้ยเดี๋ยวนี้มันจะเป็น Unit Link แล้วนะครับก็คือ มันจะมีอยู่สองส่วนก็คือส่วนหนึ่งก็จะเป็นทุนชีวิตของเราเมื่อเราจากไปก็จะได้เงินทุนตัวนี้เหมือนกันแต่อีกอย่างหนึ่งมันก็จะอยู่ในอันเดียวกันก็คือเราสามารถเลือกการลงทุนได้โดยบริษัทจะเลือกกองทุนมาให้เรานะครับหลายคนอาจจะ เข้าใจเรื่องของกองทุนอยู่บ้างนะครับซื้อกองทุนไปเพื่อลดหย่อนภาษี อันนี้ประกันชีวิตเนี่ยมันก็จะมีควบการลงทุนไปด้วยในอันเดียวกันซึ่งถ้าเราจ่ายเบี้ยไปเนี่ยบริษัทก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับไปคุ้มครองชีวิตของเราอีกส่วนหนึ่งก็คือไปลงทุนในกองทุนต่างๆนะครับเราสามารถปรับลดฝั่งทางทุนชีวิตของเราไปเพิ่มการลงทุนให้มากขึ้นก็ได้หรือเราจะลดเงินลงทุนของเรามาเพิ่มทุนชีวิตของเราก็ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ผลประโยชน์ทางภาษีมีด้วยนะครับแล้วมันต่างยังไงถ้าเราเอาเงินไปลงทุนในกองทุนเลยล่ะโอเคมันมัน มันได้ผลประโยชน์มากกว่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีผลประโยชน์ทางเรื่องของภาษีด้วยนะครับมันก็จะยืดหยุ่นสำหรับบางคนที่ ต้องการได้ทุนชีวิตไปด้วยในตัวกับการลงทุนมันเลยชื่อว่า Unit Link นั่นเองก็คือประกันควบการลงทุน จบไปแล้วนะครับสำหรับห้าแบบของการ แบบประกันชีวิตในปัจจุบันอนาคตมันอาจจะมีปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของคนก็ได้นะครับก็ลองดูว่าเราเหมาะกับแบบไหน แบบหนึ่งแบบสองแบบสามแบบสี่หรือแบบห้านะครับลอง จัดการความเสี่ยงของตัวเองนะครับว่าเรามีรายได้เท่านี้เราควรจะแบ่งเป็นไปลงทุนในแบบไหนบ้างนะครับแน่นอนนะครับประกันชีวิตก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราวางแผนการเงินได้อย่างดีนะครับ ขอให้มีความสุขในเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับผมวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับถ้าอยากจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนหรือ เป็นเรื่องของการประกันชีวิตนะครับประกันสุขภาพก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ